สวัสดีคุณผู้ชม The Reporters นะคะ รายงานสดจากที่กระทรวงการต่างประเทศค่ะ วันนี้นะคะคุณผู้ชมทางโฆษกของทางกระทรวงการต่างประเทศจะแถลงผลการบรรยายสรุปแก่คณะทูตทาง แก่คณะทูตต่างประเทศเกี่ยวกับสถานการณ์บริเวณชายแดนไทยกัมพูชานะคะคุณผู้ชมก่อนที่ช่วงเวลา สิบหกนาฬิกาก่อนหน้านี้นะคะคุณผู้ชมมีการจัดบรรยายสรุปแก่คณะทูตต่างประเทศเกี่ยวกับสถานการณ์บริเวณชายแดนไทยกัมพูชาณห้องนราธิปกระทรวงการต่างประเทศภายหลังเกิดเหตุทหารไทยเหยียบทุ่นระเบิดที่เนิน สี่แปดหนึ่ง ช่องบกจังหวัดอุบลราชธานีนะคะส่งผลให้เจ้าหน้าที่ทหารได้รับบาดเจ็บทั้งหมดสามนายโดยในวันนี้ทางผู้บรรยายนะคะคุณผู้ชมก็จะประกอบไปด้วยนางเอกสิริปินทรุจิปลัดกระทรวงการต่างประเทศค่ะพลเรือตรีสุรสันต์คงสิริโฆษกทางสบทกนะคะศูนย์เฉพาะกิจเกี่ยวกับการแก้ไขปัญหาพื้นที่บริเวณชายแดนไทยกัมพูชาก็เป็นเจ้าหน้าที่จากหน่วยงานความมั่นคงนะคะพลเอกศักดิ์สิทธิ์แสงชนินผู้อำนวยการศูนย์ปฏิบัติการทุ่นระเบิดแห่งชาติและนางสาวพินสุดาชัยนามอธิบดีกรมองค์การระหว่างประเทศก็จะเป็นผู้ที่บรรยายในวันนี้นะคะคุณผู้ชม ซึ่งมีการส่งหนังสือเชิญสำหรับเหล่าคณะทูตต่างประเทศไปประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบ ประเทศนะคะคุณผู้ชมที่จะมารับฟังการบรรยายแต่ว่า ในวันนี้ก็มีหลากหลายท่านที่ตอบรับคำเชิญแล้วก็เดินทางมา รับฟังในส่วนของการบรรยายของทางกระทรวงการต่างประเทศนะคะคุณผู้ชมเราก็จะยกตัวอย่างประเทศที่มาร่วมในวันนี้อาทิประเทศ จีนนะคะรัสเซีย ทางเพื่อนบ้านก็จะเป็นฝั่งอินโดนีเซียมาเลเซียบรูไนดารุสลัมนะคะคุณผู้ชมส่วนประเทศอื่นๆที่พบก็มีในส่วนของโคลัมเบียชิลีแคนาดาเยอรมันและฝรั่งเศสนั่นเองค่ะ ซึ่ง ก็เป็นประเทศที่ เรายกตัวอย่างเนี่ยก็คือตอบรับมาร่วม การ รับฟังในวันนี้นะคะแล้วเดี๋ยวหลังจากนี้สักครู่หนึ่งทางคุณนิกรเดชพลางกูลจะมาแถลงผลการบรรยายนั่นเองค่ะคุณผู้ชม ก็ใช้เวลาไม่นานนะคะรวมๆประมาณหนึ่งชั่วโมงสำหรับการ พูดคุยกันของทางเหล่าบรรดาคณะทูตต่างๆให้สื่อมวลชนเข้าไปเก็บภาพบรรยากาศในช่วงต้นนะคะคุณผู้ชมพักหนึ่งก่อนที่จะเชิญออกจากภายในห้องแล้วก็ให้รอรับฟังในส่วนของการแถลงข่าวค่ะ ต้องบอกคุณผู้ชมนะคะว่าก่อนหน้านี้ มีในส่วนของ การ ออกมาทางกระทรวงการต่างประเทศนะคะ ตั้งแต่ช่วงเกิดเหตุการณ์ขึ้น แล้วก็รวมไปถึงภายหลังการพิสูจน์ทราบ หลังจากวันที่ สิบหก กรกฎาคมนะคะ คุณผู้ชมที่ทางเจ้าหน้าที่ทหารเนี่ยไปลาดตระเวนแล้วก็เหยียบในส่วนของกับระเบิดใน ที่เรียกว่าเป็นทุ่นระเบิดในพื้นที่ช่องบก ก็ส่งผลให้เจ้าหน้าที่เนี่ยได้รับบาดเจ็บ ซึ่งก็มี ขั้น ถึงขั้นทุพพลภาพเลยนะคะสำหรับเจ้าหน้าที่หนึ่งนาย ในพื้นที่นะคะคุณผู้ชมก็มีการตรวจสอบทุ่นระเบิดที่พบนะคะ ก็ ใช้เวลา ทั้งการตรวจสอบแล้วก็การปูพรมตรวจดูในจุดอื่นๆด้วยเนี่ย ก็พบนะคะว่ามีทุ่นระเบิดจำนวน อีกประมาณ เจ็ดถึงแปด ทุ่นในพื้นที่อีกบริเวณ สอง จุดที่ใกล้ๆกับจุดเดิมที่มีการพบห่างไปประมาณ ห้าสิบถึงหนึ่งร้อย เมตรเท่านั้นค่ะคุณผู้ชม พบว่าเป็นทุ่นระเบิด ในลักษณะที่เป็นสังหารบุคคลนะคะของทางฝั่งรัสเซียซึ่งเมื่อไปดูในบัญชีอาวุธของทางไทยแล้วเนี่ยก็ไม่พบว่าไทยเนี่ยเคย มีในส่วนของทุ่นระเบิดดังกล่าวนะคะแล้วก็เรื่องของการที่ไทยเนี่ย เข้าสู่ในเรื่องของอนุสัญญาออตตาวานะคะก็ส่งผลให้มีการ กอบกู้ทุ่นระเบิดไปในช่วงก่อนหน้านี้แล้วนั่นเองค่ะโดยการมีทุ่นระเบิดในลักษณะนี้เนี่ยคุณผู้ชมก็ถ้าหากว่าทางกัมพูชาเนี่ยเป็นผู้ที่ วางทุ่นระเบิดดังกล่าวเนี่ยก็จะถือว่าละเมิดในส่วนของอนุสัญญาออตตาวานะคะแล้วก็จะมีการประชุมคณะ เกี่ยวกับอนุสัญญาดังกล่าวในช่วงปลายปีนี้หรือว่าช่วงเดือนธันวาคมนะคะ แล้วก็การที่จะยื่น ต่อทาง ที่ร่วมอนุสัญญาคุณผู้ชมก็ต้องรอก่อนนะคะเพราะว่าจะมีการพิจารณากันในช่วงเดือนธันวาคมนี้นะคะซึ่งก็ใช้เวลา โดยในวันนี้เนี่ยคุณผู้ชมก็มีหลายประเทศที่มาเข้าร่วมเมื่อวานนี้ทางความเคลื่อนไหวของทางเจ้าที่ทหารก็มีนะคะสำหรับการเชิญคณะทูตทหารของต่างประเทศเข้ามาร่วมรับฟังเหมือนกันสถานการณ์ซึ่งนี่ก็เป็นหนึ่งแนวทางที่ทางกระทรวงการต่างประเทศเคยแถลงข่าวเอาไว้แล้วก่อนหน้านี้นะคะสำหรับการเชิญคณะทูตต่างประเทศแล้วก็คณะทูตทหารเข้ามา รับฟังการบรรยายเกี่ยวกับสถานการณ์ บริเวณชายแดน ซึ่งก็เรียกได้ว่าสถานการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยก็มีความตึงเครียดแล้วก็มีการตอบโต้กันไป อย่างตั้งแต่ช่วงประมาณเดือนกุมภาพันธ์นะคะคุณผู้ชมที่ ในเรื่องของพื้นที่ต่างๆแล้วก็รวมไปถึงการตอบโต้กันที่เราพูดถึงเรื่องการตอบโต้เนี่ยคือผ่านช่องทางโซเชียลมีเดียนะคะคุณผู้ชมไม่ได้มีในเรื่องของการปะทะกันแต่อย่างใดแล้วก็มีการออกมาตรการตอบโต้ต่างๆทั้งการปิดด่านการกำหนดเวลาเข้าออกต่างๆซึ่งในส่วนนี้ก็ อยากให้รอรับฟังในส่วนของการแถลงนะคะ
สวัสดีครับ ครับตอนนี้การบรีฟคณะทูตเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวอีกสักครู่ ท่านอธิบดีจะมาที่ห้องนี้นะครับ
คุณผู้ชมอีกสักครู่จะเป็นในส่วนของการแถลงข่าวนะคะ เมื่อสักครู่เจ้าหน้าที่มีการแจ้งไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
สวัสดีครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
เดี๋ยวเราจะ ได้รับฟังในส่วนของการแถลงข่าวจากทางโฆษก
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
กระทรวงการต่างประเทศนะคะ
ต้อง ต้องดังอีกใช่ไหม
ถึง
ได้แล้วครับได้แล้วครับเอา
ผลการบรรยายสรุปแก่คณะทูตต่างประเทศเกี่ยวกับสถานการณ์พื้นที่บริเวณชายแดนไทยกัมพูชานะคะคุณผู้ชม โดยใช้เวลาการ สรุปกันประมาณหนึ่งชั่วโมงนะคะสำหรับการบรรยายตั้งแต่ช่วงเวลาประมาณ สิบหกนาฬิกาอย่างที่ เรารายงานคุณผู้ชมไป โดยก่อนหน้านี้นะคะคุณผู้ชมในช่วงวันหยุดที่ผ่านมาต้อง รายงานให้คุณผู้ชมทราบนะคะว่าทางกระทรวงการต่างประเทศก็มีการแถลงข่าวไปด้วยนะคะ มีการออกแถลงการนะคะประณามการใช้ทุ่นระเบิดสังหารบุคคลนะคะคุณผู้ชมในวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคมนะคะกระทรวงการต่างประเทศนายนิกรเดชพลางกูลอธิบดีกรมสารนิสารนิเทศและโฆษกกระทรวงการต่างประเทศมีการแถลงข่าวนะคะซึ่งระบุถึงกรณีเมื่อวันที่ สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เกิดเหตุการณ์กำลังพลของไทยเหยียบกับระเบิดระหว่างลาดตระเวนในพื้นที่ช่องบกจังหวัดอุบลราชธานีทำให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บสามนายโดยหนึ่งนายข้อเท้าซ้ายขาดนะคะแล้วก็ปัจจุบัน เจ้าหน้าที่ทหารทุกนายเนี่ยมีอาการปลอดภัยแล้วกระทรวงการต่างประเทศได้แถลงแสดงความเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไปแล้วก่อนหน้านี้ รวมถึงขอให้ทหารไทยทุกนายที่ได้รับบาดเจ็บฟื้นตัวอย่างรวดเร็วสำหรับประเด็นเรื่องของทุ่นระเบิดทางกองทัพบกและกองทัพภาคที่สองแถลงไปแล้วเมื่อวันที่ สิบเก้า กรกฎาคมภายหลังการตรวจสอบของศูนย์ปฏิบัติการทุ่นระเบิดแห่งชาติยืนยันว่าทุ่นระเบิดทั้งแปดลูกที่ถูกพบนั้นเป็นทุ่นระเบิดที่วางใหม่และไม่มีการใช้งานหรือมีอยู่ในคลังอาวุธของไทย ในขณะที่วันนี้ได้มีการประชุมฝ่ายเลขานุการของศูนย์เฉพาะกิจบริหารสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาหรือสบทกเป็นการประชุมระดับปฏิบัติการเพื่อแลกเปลี่ยนจัดเตรียมข้อมูลนะคะ ซึ่งก็มีการกำหนดการประชุมไปเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาแล้วก็ทางหัวหน้าของศูนย์การประชุมอย่างพลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมก็ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนไปแล้วด้วยในประเด็นนี้นะคะคุณผู้ชมแล้วก็มีมาตรการออกมาด้วย โดยก่อนหน้านี้กระทรวงการต่างประเทศมีการออกแถลงการณ์ในเรื่องดังกล่าวนะคะคุณผู้ชมว่า รัฐบาลไทยขอประณามอย่างรุนแรงที่สุดต่อการใช้ทุ่นระเบิดสังหารบุคคลซึ่งถือเป็นการละเมิดอธิปไตยและบูรณภาพแห่งแผ่นดินไทย และเป็นการกระทำที่ขัดต่อหลักการพื้นฐานที่สำคัญของกฎหมายระหว่างประเทศที่ระบุไว้ในกฎบัตรสหประชาชาติอีกทั้งยังเป็นการกระทำที่ละเมิดพันธกรณีภายใต้อนุสัญญาห้ามทุ่นระเบิดสังหารบุคคลอย่างชัดเจน ไทยในฐานะรัฐภาคีอนุสัญญาจะดำเนินการตามกระบวนการใต้อนุสัญญาโดยจะยังคงหาทางแก้ไขปัญหากับทางกัมพูชาผ่านกลไกทวิภาคีต่างๆที่มีอยู่และขอเรียกร้องให้ฝั่งกัมพูชานะคะ ให้ความร่วมมือในการเก็บกู้ทุ่นระเบิดเพื่อมนุษยธรรมตามแนวชายแดนตามที่นายกรัฐมนตรีของทั้งสองฝ่ายได้ตกลงกันในกรอบทวิภาคี อันนี้เป็นความเคลื่อนไหวของทางกระทรวงการต่างประเทศเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาโดยเมื่อวันจันทร์ก็มีการประชุมสบทกนะคะคุณผู้ชมอย่างที่เรารายงานไป มีในเรื่องของการให้สัมภาษณ์ของทางพลเอกณัฐพล นาคพาณิชย์ในช่วงต้นนะคะก็ ระบุถึงเรื่องการทำงานของทางเจ้าหน้าที่รัฐว่าพยายามเร่งรัดอย่างเต็มที่แล้วไม่ได้ดำเนินการช้าแต่อย่างใดแล้วก็รวมไปถึงตนเองในฐานะที่เป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมมีหลายภารกิจที่จะต้องดูนะคะคุณผู้ชมแล้วก็ต้องพยายาม balance ไม่ให้ ดูอ่อนหรือว่าดูแข็งจนเกินไปนั่นเองค่ะเพื่อที่จะไม่ให้เกิดในเรื่องของความสูญเสียหรือการปะทะที่ตามมา ส่วนผลการประชุมสบทก ใน วันนี้นะคะคุณผู้ชมก็มีการแถลงผลด้วยในช่วงเที่ยงที่ผ่านมาซึ่งก็ถือเป็นประจำใน ทุกๆวันจันทร์พุธศุกร์นะคะ ทางสบทกก็เผยนะคะว่าทางกระทรวงการต่างประเทศเตรียมบรรยายสรุปคณะทูตผู้ช่วยทูตฝ่ายทหารต่างประเทศแจ้งเหตุสามทหารไทยเหยียบทุ่นระเบิดสังหารบุคคลในช่วงเย็นวันนี้ก็คือช่วงขณะนี้ที่ผ่านมาค่ะ ก่อนที่จะทำหนังสือถึงญี่ปุ่นประธานออตตาวานะคะหลังกัมพูชาผิดอนุสัญญาพร้อมระบุว่าเวทีระหว่างประเทศชื่อเสียงความน่าเชื่อถือคำมั่นมีความสำคัญ ทำหน้าคบหาเคารพในสายตาประชาคมโลกนะคะ
อ้าวเขาจะปิดไมค์ผมนะ หนึ่งสองสาม จะไปปิดไมค์กูเขา
รายละเอียดโดยละเอียดในการประชุมแถลงข่าววันนี้นะคะคุณผู้ชมก็นำโดยพลเรือตรีสุรสันต์คงสิริโฆษกกระทรวงกลาโหมและนางราตรีนลิตาอันดา อันดาโมนะคะขออภัยค่ะรองอธิบดีกรมสารนิเทศและรองโฆษกกระทรวงการต่างประเทศซึ่งเป็นคนที่แถลงผล บรรยายสรุปให้แก่คณะทูตต่างๆด้วยนะคะคุณผู้ชม ก็แถลงข่าวเกี่ยวกับมติที่ประชุมคณะรัฐมนตรีนะคะคุณผู้ชมมีการเห็นชอบแนวทาง ให้แรงงานสัญชาติกัมพูชามาทำงานบริเวณชายแดนกรณีที่แรงงานต่างด้าวใช้เอกสารบุคคลหรือว่า Border Pass เป็นเอกสารแสดงตนทั้งที่มีอายุหรือหมดอายุซึ่งได้รับอนุญาตให้เข้ามาทำงานในราชอาณาจักรและอนุญาตให้พำนักในพื้นที่ชายแดนที่ได้รับอนุญาตนั้นสิ้นสุดลงโดยคณะรัฐมนตรีเมื่อวานนี้มีการผ่อนผันให้อยู่เป็นกรณีพิเศษเพื่อทำงานได้เป็นระยะเวลาหกเดือนนับตั้งแต่วันที่ประกาศของกระทรวงมหาดไทยโดยมีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่เจ็ดมิถุนายนหกแปดนะคะคุณผู้ชมหรือจนกว่าจะมีมาตรการควบคุมการผลิต ระหว่างประเทศที่จะกลับสู่สภาวะปกตินะคะ ทางนี้มีการระบุว่าให้มีการยกเว้นการเปรียบเทียบกับคนต่างด้าวกรณีอยู่ในราชอาณาจักรเกินเวลาที่กำหนดโดยให้ คนงานต่างด้าวนะคะดำเนินการยื่นคำขออนุญาตทำงานด้วยวิธีการทางอิเล็กทรอนิกส์พร้อมทั้งชำระค่ายื่นคำขอรวมทั้งค่าธรรมเนียมใบอนุญาตทำงานซึ่งจะได้รับการอนุญาตทำงานครั้งละสามเดือนนะคะแล้วก็หากประสงค์ที่จะทำงานในไทยต่อไปให้ยื่นคำขออนุญาตทำงานพร้อมทั้งเอกสารหลักฐานต่างๆรวมถึงชำระค่าธรรมเนียมภายในสามสิบวันนะคะคุณผู้ชมแล้วก็มีการดำเนินการตรวจสุขภาพตามเงื่อนไขที่รัฐเคยกำหนดเอาไว้ก่อนหน้านี้นะคะ เพราะวันนี้ทางสบทก.ยังกล่าวถึงการเปิดให้เยี่ยมชมปราสาทตาเมือนธม โดยทางพลเรือตรีสุรสันต์นะคะก็กล่าวนะคะว่าทางฝ่ายไทยยังยืนยันที่จะเปิดบริการให้กับประชาชนนักท่องเที่ยวสามารถเยี่ยมชมปราสาทได้ตามปกติ โดยทั้งสองฝ่ายได้มีการกำหนดมาตรการร่วมกันแล้วนะคะคุณผู้ชมหากเกิดปัญหาการนักท่องเที่ยวในชาติใดเนี่ยมีการเอ่อมี การแสดงออกเชิงสัญลักษณ์หรือการยั่วยุการประทุต่างๆในส่วนนี้ก็จะให้ทาง เจ้าหน้าที่ที่เป็นเจ้าหน้าที่ประสานงานของแต่ละ ชาติเนี่ยนำตัวออกจากพื้นที่โดยทันทีนะคะอันนี้ก็เป็นมาตรการหนึ่งในมาตรการที่มีการกำหนดร่วมกัน โดยหากมีปัญหาในพื้นที่ เจ้าหน้าที่ชุดประสานงานเนี่ยก็จะเป็นผู้ดำเนินการในส่วนนี้นะคะ ส่วนสถานการณ์ในพื้นที่เนี่ยทางที่ประชุมสบทก.ได้รับรายงาน ว่าฝ่ายไทยยังคงดำเนินมาตรการเช่นเดิมนะคะมีการควบคุมจุด ผ่านแดนที่เข้มงวดแต่ว่ายืนยันว่าไม่ได้มีการปิดด่านนะคะแต่เพื่อการบริหารจัดการรักษาความปลอดภัยของประชาชนและตามนโยบายของประชาชนเรื่องการปราบปรามอาชญากรรมข้ามชาติอย่างจริงจังยังคงมีการอนุโลมนะคะคุณผู้ชมเรื่องของมนุษยธรรมอย่างต่อเนื่องมีการเปิดให้รถขนส่งสินค้าผ่านแดนเช่นเดียวกันมีเพียงฝ่ายกัมพูชาเท่านั้นที่ยังปิดด่านอยู่ค่ะ ส่วนการดำเนินการของทางกระทรวงการต่างประเทศอย่างที่ เรากำลังรออยู่ในขณะนี้นะคะได้มีการจัดบรรยายสรุปแก่คณะทูตและผู้ช่วยทูตฝ่ายทหารต่างประเทศต่อเนื่องจากการบรรยายสรุปรายไตรมาสของกองทัพบกไปเมื่อวานนี้เพื่อชี้แจงถึงการดำเนินการและท่าทีจุดยืนของไทยเกี่ยวกับสถานการณ์บริเวณชายแดนไทยกัมพูชาซึ่งมีการจัดเป็นประจำแต่ครั้งนี้นะคะก็จะเน้นไปในเรื่องของเหตุการณ์ที่ทหารไทยเหยียบทุ่นระเบิดเมื่อวันที่ สิบหก กรกฎาคมที่ผ่านมาค่ะ สำหรับการประชุมสบทกในวันนี้มีผู้บริหารหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทางกระทรวงการต่างประเทศและหน่วยงานรัฐความมั่นคงร่วมบรรยายสรุปประกอบด้วยปลัดกระทรวงการต่างประเทศอธิบดีกรมองค์การระหว่างประเทศผู้อำนวยการศูนย์ปฏิบัติการทุ่นระเบิดแห่งชาติและโฆษกกระทรวงการต่างประเทศซึ่งจะเป็นโอกาสของไทยที่จะชี้แจงข้อมูลและข้อเท็จจริงเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นพร้อมหลักฐานที่ฝ่ายความมั่นคงในพื้นที่ได้รวบรวมและประมวลเอาไว้ตั้งแต่วันที่เกิดเหตุนะคะคุณผู้ชม พร้อมกันนี้นางมารตียังย้ำนะคะว่าการบรรยายในวันนี้จะชี้แจงกับชาวโลกอย่างมีความมั่นใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นซึ่งนอกจากที่กระทรวงการต่างประเทศจะทำหนังสือประท้วงโดยตรงจากประเทศกัมพูชาและฉบับที่สองจะเป็นหนังสือถึงประเทศญี่ปุ่นในฐานะประธานที่ประชุมรัฐภาคีอนุสัญญาออตตาวาตามพันธกรณีของไทยเพื่อเรียกร้องให้ฝ่ายกัมพูชาแสดงความรับผิดชอบทั้งต่อไทยและประชาคมโลกและองค์กรที่สนับสนุนกัมพูชาในเรื่องของการเก็บกู้ทุ่นระเบิดพร้อมกล่าวอีกนะคะว่าในเวทีระหว่างประเทศนั้นได้ ในเวทีระหว่างประเทศชื่อเสียงและความน่าเชื่อถือและคำมั่นที่ประเทศนั้นได้ให้ต่อประชาคมระหว่างประเทศถือมีความสำคัญอย่างยิ่งเพราะเป็นสิ่งที่ทำให้ประเทศนั้นน่าคบหาและเป็นที่เคารพของประชาคมโลกหลังจากบรรยายสรุปจากคณะทูตก็จะมีการแถลงในเรื่องของรายละเอียดนั่นเองค่ะ
ประเทศนะครับ วันนี้เรามา ฟังเรื่องของการแถลงผลการบรรยายสรุปแก่คณะทูตต่างประเทศเกี่ยวกับสถานการณ์บริเวณชายแดนไทยกัมพูชา
เดี๋ยวรออีกสักครู่หนึ่งนะคะคุณผู้ชมคาดว่าเดี๋ยวคุณนิกรเดชน่าจะ
ก็สืบเนื่องจากเหตุการณ์ที่ เราเราท่านท่าน ได้ฟังกันอยู่นะครับว่า
มาแถลงข่าวต่อสื่อมวลชน
ประเทศไทยเรากับกัมพูชาช่วงนี้
อย่างที่ เรารายงานไปก่อนหน้านี้นะคะ
ปัญหาเรื่องของ เรื่องของพรมแดนนะครับซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยก็มีทหารไทยได้รับบาดเจ็บ นะสาหัสหนึ่งรายแล้วก็บาดเจ็บเล็กน้อยสองรายในเรื่องเกี่ยวกับระเบิดที่ อยู่ตามแนวชายแดนนะครับ ก็สำหรับวันนี้เองนะครับ ทาง กระทรวงต่างประเทศนะหลังจากที่มีหลายๆครั้งนะครับไม่ว่าจะเป็นกลุ่มปปทก็ดีสปปทหรือกลุ่ม ต่างๆที่ก็มา
เดี๋ยวรอกันก่อนนะคะคุณผู้ชมอีกสักครู่หนึ่ง
เดินขบวนมาเพื่อร้องเรียนให้ทาง กระทรวงต่างประเทศ
ก็จะมา
ปฏิบัติการตอบโต้กับทาง
แถลงข่าวต่อสื่อมวลชนนะคะสำหรับทางกระทรวงการต่างประเทศในวันนี้
กัมพูชา ฝ่ายไทย ซึ่งว่าที่สมาชิกได้
ตามกำหนดการเดิมนัดไว้ในช่วง
ฟัง
สิบเจ็ดนาฬิกานะคะแต่ว่า
ในไลฟ์สด ก็เมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมาเองเนี่ยนะครับทางกลุ่มก็เพิ่งได้มายื่นหนังสือ
ก็ ต้อง รอติดตามกันนะคะ
เพื่อให้ทาง รัฐบาลให้ทางกระทรวงต่างประเทศ ติดต่อเกี่ยวกับ ติดต่อเกี่ยวกับทางด้านปัญหาที่เกิดขึ้นนะ
ในวันนี้ก็
ที่ที่
มีความเคลื่อนไหวนะคะทั้งที่ประชุมสบทก.
ป้องกันแล้วก็รีบ ตอบโต้ปัญหา
อย่างที่เรารายงานไปแล้วก็รวมไปถึงกระทรวงการต่างประเทศด้วยในวันนี้เกี่ยวกับทางคณะทูตต่างๆเดี๋ยวเรารอกันอีกแป๊บหนึ่งนะคะคุณผู้ชมทางคุณนิกรเดชน่าจะมาแถลงข่าวต่อสื่อมวลชนนะคะ
ประชาชน อาทิตย์ที่ผ่านมา ในอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับ ซึ่งกรม ก็ได้มารายงาน อาทิตย์ที่ผ่านมาในเรื่องที่ได้ รับชมกันไปแล้วนะครับแต่สำหรับวันนี้นะครับเป็นอีกหนึ่ง งานที่ทางกระทรวงต่างประเทศ จะมาแถลงผลการบรรยายสรุปแก่คณะทูตต่างประเทศเกี่ยวกับสถานการณ์บริเวณชายแดนไทยกัมพูชาซึ่งเรารออีกสักครู่หนึ่งนะครับจะมาแถลงคือ เมื่อสักครู่นี้เองแอดมินก็ได้ไปเก็บภาพบรรยากาศในบริเวณห้องประชุมนะโดยมีทางตัวแทนจากสถานทูตต่างๆนะครับเข้ามา เข้ามา ก็เรียกว่ามาเข้าประชุมร่วมกันนะโดยวันนี้เนี่ยทางกระทรวงต่างประเทศเชิญคณะทูตต่างประเทศบรรยายสรุปสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชา วันนี้นะครับวันที่ยี่สิบสามกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเมื่อช่วงเวลาประมาณ บ่ายสี่โมงกว่าๆที่ผ่านมานะครับ ทางกระทรวงต่างประเทศได้บรรยายสรุปแก่คณะทูตต่างประเทศเกี่ยวกับสถานการณ์ชายแดน
เดี๋ยวรอกันก่อนนะคะคุณผู้ชมสำหรับคุณผู้ชมที่ติดตามในส่วนนี้แล้วก็มีการคอมเมนต์มา
ไทยกัมพูชา ณห้องนาราธิปในเวลาสิบหก น.
เดี๋ยวขออนุญาตอ่านคอมเมนต์นะคะ
ภายหลังจากเกิดเหตุหน่วยทหารไทยเหยียบ
แล้วก็เดี๋ยวจะลอง
ทุ่นระเบิดที่เนิน
เอ่อ
สี่แปดหนึ่ง ช่องบกจังหวัดอุบลราชธานี
นำในเรื่องของ คำให้สัมภาษณ์ของทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมา
ส่งผลให้ได้รับบาดเจ็บทั้งหมดสามนายซึ่งมีผู้ที่
รายงานนะคะคุณผู้ชม
ซึ่งมีผู้บรรยาย
เรื่องของยู เอ็นนะคะ
ประกอบด้วยนะครับ
ในส่วนนี้เนี่ยทางพลเอกณัฐพลเคย
นางเอกสิริ ปิณทะรุจิปลัดกระทรวงต่างประเทศ
เอ่อ ให้สัมภาษณ์ในประเด็นดังกล่าวนะคะคุณผู้ชมว่า
พลเรือตรีสุรศักดิ์ พงศิริโฆษกสปทกนะครับ
เรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่ต้องถามในส่วนของกระทรวงการต่างประเทศว่าจะเอาอย่างไรแต่ว่า
ทางด้านความมั่นคง พลเอกศักดิ์สิทธิ์แสงสุนผู้อำนวยการศูนย์ปฏิบัติการทุ่นระเบิดแห่งชาติ
ไม่อยากที่จะนำเรื่องนี้เนี่ยเข้าสู่ทางยูเอ็นเนื่องจากว่า ทางองค์กรสหประชาชาติเนี่ยมี
มีที่ นางสาว
ในเรื่องของพันธสัญญาหรือว่าตัวอนุสัญญาพันธกรณีต่างๆที่อาจจะเชื่อมโยงไปถึง
สุดาชัยงามอธิบดีกรม อธิบดีกรมองค์การ ระหว่างประเทศ
อันอื่นๆนะคะเพราะฉะนั้นเราก็จะต้องมีการ
ผู้สื่อข่าวนะครับรายงานว่าทางกระทรวงต่างประเทศได้ส่งหนังสือเชิญทูตต่างประเทศมาประมาณห้าสิบถึงหกสิบประเทศรวมทั้งกัมพูชาด้วยนะครับ
กำหนด ในเรื่องของทิศทางในการ ต่อสู้ซึ่งก็จะมีการทำสำนวนนะคุณผู้ชมซึ่งทาง
แต่เมื่อสักครู่ที่ผ่านมาที่แอดมินไปสังเกตการณ์
สวทก. ก็จะรวบรวม
ภายในบริเวณห้องประชุมนะ
ข้อมูลจากทั้งหน่วยงานความมั่นคงแล้วก็ข้อมูลจากทางกระทรวงการต่างประเทศเพื่อที่จะไปยื่นนะคะ
ไม่พบตัวแทนจากฝ่ายกัมพูชาเข้าร่วมในการบรรยายสรุปในครั้งนี้ โดยมีประเทศมหาอำนาจที่น่าจับตานะครับเช่นจีนรัสเซียและนอกจากนั้นยังมีประเทศเพื่อนบ้านในภูมิภาคเออาเซีย
สำหรับ ในที่ประชุม อนุสัญญาออตตาวานะคะคุณผู้ชมซึ่งในปีนี้เนี่ยทางญี่ปุ่นเนี่ยเป็นประธานการประชุมนะคะก็จะมีการประชุมกันในช่วงปลายปีนี้นะคะช่วงเดือนธันวาคมซึ่งในส่วนนี้เองเนี่ยก็มีการให้สัมภาษณ์แล้วก็การแถลงข่าวจากทางสบทก.
เข้าร่วมอาทิเช่น อินโดอินโดนีเซียมาเลเซียบรูไน และประเทศอื่นๆอาทิ โคลอมเบีย ชิลี แคนาดาเยอรมันและฝรั่งเศส
ไปเมื่อช่วงเที่ยงว่าเตรียมที่จะยื่น
จากนั้นนะครับ เวลาประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกาศูนย์น.
เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับเรื่องของการละเมิดอนุสัญญาออตตาวาของทางกัมพูชาที่
นายนิกรเดชรัง อธิบดีกรมสารสนเทศและโฆษกกระทรวงต่างประเทศจะแถลงผลสรุปการบรรยายแก่สื่อมวลชน
มีการ วาง ในเรื่องของทุ่นระเบิดสังหารนะคะคุณผู้ชมในพื้นที่
ซึ่งทางตอนนี้เนี่ยขณะนี้เนี่ย
ซึ่งก็ทางการไทยก็ยังยืนยันว่าเป็นพื้นที่
ทางเพื่อนสมาชิกก็คง ได้
อธิปไตยของไทยนะคะแล้วก็การกระทำดังกล่าวก็ไม่ถูกต้องมีการประณามอย่างรุนแรงเกิดขึ้นไปแล้วในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา
รอส่งการบรรยายสรุป แก่คณะทูตต่างประเทศ เกี่ยวกับสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาซึ่งขณะนี้เองนะครับก็รอ
หากใครที่ติดตามข่าวเนี่ยก็จะ
การแถลงข่าว
ได้
ทางอานิกรเบญจลักษ์อธิบดีกรมสารนิเทศและโฆษกกระทรวงการต่างประเทศจะอยู่
ทราบมานะคะคุณผู้ชม
อดใจรอกันสักครู่นะครับอดใจรอกันสักครู่ ก็ในบทบาทของทางกระทรวงต่างประเทศเองช่วงนี้ก็มีอยู่หลายเรื่องนะที่ว่าเป็นเรื่องราวนะ ก็ไม่ว่าจะเป็นเรื่องภาษีทางการค้าที่ทางสหรัฐทางสหรัฐลดขึ้นมาที่ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ แนวโน้มแล้วก็นโยบายแล้วก็วิธีการแก้ไขนะในส่วนของรัฐบาลซึ่งช่วงนี้เนี่ยก็เป็นปัญหาที่ค่อนข้างหนักในการแก้ไขเลยนะครับจะทำอย่างไรในการปรับโครงสร้างภาษีที่ทางสหรัฐเรียกเก็บจากประเทศไทยเรามานะ อินโดนีเซียเนี่ยแก้ไขปัญหาไปแล้วนะจาก ห้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์เหลือ ยี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์ก็โดยส่งแรงส่งอะไรไปทั้งหมดและทางสหรัฐก็ยินดีนะครับแล้วก็โดยเรื่อง
เดี๋ยวเรารอกันก่อนนะคะคุณผู้ชมเพื่อมาดูท่าทีของทาง
ภาษีไป แต่ประเทศไทยเรานะครับคงต้องรอทางฝ่ายรัฐบาลนะครับว่าจะแก้ไขดำเนินการต่างๆเรื่องนี้
กระทรวงการต่างประเทศภายหลังที่
แต่ณวันนี้มาในเทปร้อนๆเลย
บรรยายสรุปให้กับตัวแทนทางคณะทูตตางๆได้รับฟังถึงสถานการณ์
สำห่รับวันนี้นะครับ ในเรื่องของการทูต
ในบริเวณชายแดนไทยกัมพูชานะคะ
ในหลายๆประเทศ
ต้องบอกว่าการบรรยายสรุปในครั้งนี้เนี่ยก็มีทั้งคณะทูตต่างประเทศแล้วก็
เมื่อวันพรุ่งนี้ ผมก็ได้เข้าไป
ผู้ช่วยทูตทหารด้วยนะคะที่มีการเชิญมา
insert ไปชมบรรยากาศในการเข้าร่วมประชุมของบรรดา
ซึ่งก็เน้นในเรื่องของ
ตัวแทนทูตจากประเทศต่างๆเข้ามาแล้วนะ
พื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชาเป็นหลักเลยนะคะคุณผู้ชมก็ต้องติดตามกันว่าในวันนี้จะมีการแถลงข่าวอย่างไร
ซึ่งก็จะสามารถที่จะดูในอัปเดตของนะครับวันนี้ใน
แล้วก็ทิศทาง
ได้